เรามาวัดเทอร์โมฟิวส์กันดูครับว่ามันขาดหรือไม่ขาดโดยที่เราไม่ต้องรื้ออะไรออกมานะครับสำหรับพัดลมทุกยี่ห้อทุกรุ่นที่มี ซี อยู่ข้างบนแบบนี้ สามารถจะวัดเทอร์โมฟิวส์วิธีนี้ได้หมดครับเริ่มต้นจากการตัดสายนี้ออกก่อนนะครับตัดสายไฟตรงนี้นะฮะที่เข้าซีนออกเลยนะฮะ ตัดออกเลยนะครับแล้วก็ ปอกสายซะ เสร็จแล้วก็เอาสายนี่นะฮะหมวดเข้าหากันเนี่ยนะครับจ้ำรวมกันเลยรวมกันเป็นหัวเดียวกันแบบนี้นะครับตั้งมิเตอร์ไปที่วัดความต่อเนื่องนะครับสีแดงๆตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาสายมิเตอร์ด้านหนึ่งนะครับมาจับไว้ที่สายที่มันขมวดไว้อย่างนี้นะครับ นะฮะสายที่เรารวมกันไว้อย่างนี้นะครับ และอีกเส้นหนึ่งที่สายมิเตอร์อีกเส้นหนึ่งจับที่ขาปลั๊กทีละข้างนะทีละข้างสองข้างทีละข้างนะครับเนี่ยทีละข้างขึ้นแล้วลองด้วย สำหรับมิเตอร์ของช่างโห้ตัวนี้นะ ลองแล้วก็มีไฟแดงขึ้นด้วยนะครับนี่ อันนี้ข้างนี้ไม่ดัง ข้างนี้ดัง แสดงว่าตัวนี้เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดเราก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ
แต่ช่างโห้เขาลืมบอกไปว่าถ้าแตะขาปลั๊กทั้งสองข้างแล้วไม่ขึ้นเลยสักข้างหนึ่ง อย่างนั้นแหละเรียกว่าเทอร์โมฟิวส์แสดงว่าขาดไปแล้ว
ง่ายไหมครับวิธีการวัดเทอร์โมฟิวส์แบบไม่ต้องเอาอะไรออกมาที่มี ซี อยู่ข้างบนแบบนี้ ทุกยี่ห้อทุกรุ่น วัดเทอร์โมฟิวส์วิธีนี้ได้เกือบหมดนะครับอาจจะมีบางรุ่นที่ไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เกือบหมด วัดได้ครับเอาไปลองทำกันดูครับ